ตำรวจตราดค่ะระดมกำลังกวาดล้างแหล่งมั่วสุมจับกลุ่มผู้ต้องหา10 รายด้วยกันนะคะก็ได้ของกลางทั้งยาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนพร้อมกับเครื่องกระสุนจำนวนมากค่ะ พลตำรวจตรีประกรณ์มณีประกรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดค่ะก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมร่วมกันแถลงผลการออกกวาดล้างตรวจค้นแหล่งมั่วสุมและแหล่งอาชญากรรมในพื้นที่ตราดค่ะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้รับแจ้งว่ามีการก่อเหตุลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ของเกษตรกรชาวสวนหรือแม้กระทั่งขี้ยางพาราตามสวนยางพาราของชาวบ้านค่ะบ่อยครั้งกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองตราดซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปราม อบายมุขหรือว่าชุด 70 พร้อมกับตำรวจสายตรวจตำบลห้วยแร้งบางปรือก็ได้ร่วมมือกับฝ่ายปกครองนะคะสอบสวนหาข้อมูลจนทราบว่ามีขนำแห่งหนึ่งอยู่ในสวนยางพาราค่ะบ้านเขาตะโปนหมู่ที่ 11 ตำบลห้วยแร้งนี่แหละแล้วก็เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดด้วยมีการนำรถจักรยานยนต์มาแก้ไขดัดแปลงสภาพกันจำนวนมากนอกจากนี้นะคะชาวบ้านก็ยังได้ยินเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นบ่อยครั้งจึงระดมกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นค่ะและก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้จำนวน10 รายด้วยกันอาวุธปืนอีก2กระบอกขนาด.38 แมกกาซีน2อันกระสุน37นัดและลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์พร้อมกับลำกล้องปืนอีก1อันเครื่องกระสุนปืนขนาดต่างๆอีกจำนวนมากด้วยค่ะและยังพบยาเสพติดนะคะทั้งไอซ์เฮโรอีนกัญชาและอุปกรณ์การเสพอีกหลายรายการอีกทั้งยังสามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพได้อีก9คันค่ะนอกจากนี้นะคะในพื้นที่อำเภอเขาสมิงเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยังสามารถขยายผลตรวจยึดอาวุธปืนลูกซองได้อีก1กระบอกพร้อมกับกระสุนปืนอีก20นัดปืนสั้นลูกโม่1กระบอกพร้อมเครื่องกระสุน37นัดปืนอัดลมยาวอีก1กระบอกด้วยค่ะก็พร้อมที่จะขยายผลป้องกันและปราบปรามเหตุอาชญากรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นแหละนะคะสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ